บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะ คุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
คุณพิชัยชุนหาวิชระสั่งจ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังคาดว่าเคาะวันจ่ายเงินออกมาแล้วนะคะคุณผู้ชมและจะได้รับเงินเร็วที่สุดยินดีด้วยนะคะสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังและข่าวดีพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีหายไปสองร้อยบาทช่วยเหลือเท่าไหร่ช่วยเหลืออย่างไรรับเงินเมื่อไหร่นะคะวันนี้ทะเบียนเกษตรกรมีความสำคัญมากๆเลยเดี๋ยวนานจะพาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารพร้อมๆกันค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาทุกคนทั่วประเทศนะคะคุณพิชัยชุนหาวิชราค่ะประธานคณะกรรมการนโยบายและก็บริหารข้าวแห่งชาติรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังให้สัมภาษณ์เลยนะคะคุณผู้ชมว่าตอนนี้ในส่วนของคณะกรรมการทุกคนหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั้งนาปรังนาปีก็มีการอนุมัติไฟเขียวในการจ่ายเงินนะคะด้วยเศรษฐกิจแบบนี้แล้วก็ราคาข้าวตกต่ำช่วยเหลือเป็นไร่ละ หนึ่งพัน บาททั้งสองชนิดข้าวค่ะรอเข้าที่ประชุมครม.คาดว่าในส่วนของเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังจะจ่ายเงินช่วยเหลือให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ประมาณเดือนกันยายนนี้โอนตรงเข้าบัญชีเดี๋ยวเราไปติดตามคลิปเสียงกันเลยค่ะ
ทุกคนก็มีปัญหาดูจากยอดลงทะเบียนเยอะเยอะ ก็เลยตัดสินใจช่วยตามที่รู้นะครับเหมือนเดิมยืนเหมือนเดิมกระทรวงเกษตรก็ก็ส่งความเห็นมาให้สองอย่างนะครับว่าแล้วแต่ นะฮะจะช่วยก็ได้ไม่ช่วยก็ได้แต่ที่สุดเมื่ออธิบายแล้วท่านก็เห็นด้วยว่าควรจะช่วยกระทรวงเกษตรก็เห็นด้วยวันนี้คือเห็นด้วยกันหมดช่วยไร่ละพันหนึ่งแต่ว่าไม่เกินสิบไร่แต่มีข้อแม้ <coughs> สองเรื่องครับ เรื่องที่หนึ่งก็คือว่าเราไม่สนับสนุนให้ปลูกพันธุ์ที่ใช้ไม่ได้ แล้วถ้าเป็นไปได้เนี่ยในพื้นที่ที่ไม่ดีเราอยากให้ลดพื้นที่ปลูก นั้นวันนี้ก็เลยตกลงเหมือนกันหมดนะครับก็เลยได้พันหนึ่งเหมือนกันเงินทั้งหมดที่ใช้ทั้งสองอันก็รวมกันแล้วสี่หมื่นกว่าล้าน นะครับเพราะฉะนั้นเงินสี่หมื่นล้านเนี่ยลองดูเลยครับตกเป็นถึงมือเกษตรไปไหนครับ เขาก็ไปไปใช้จ่ายครับไปคืนหนี้ไปใช้จ่ายไปซื้อของอันนี้ก็เหมือนกับ อันหนึ่งอ่ะสี่หมื่นกว่าล้านน่าจะมีความหมาย นะครับ
ปกตินาปังเราไม่ให้แต่ปีนี้เราให้มันจะกลายเป็นว่าปีต่อ
ไม่ละครับก็เราชัดเจนแล้วครับว่าให้เหตุผลที่ให้เนี่ยมันมีเหตุผลพิเศษจริงๆเศรษฐกิจโลกก็ไม่ดีอินเดียก็อยู่ก็เปิด ให้ส่งออกทั้งประเทศอื่นๆก็เหมือนกันนะทุกคนทำหมด เพราะฉะนั้นราคามันลงมาเยอะจริงๆลงมาเยอะกว่าปกติหลายตังค์นะ เพราะฉะนั้นเมื่อมันราคาลงมาเยอะเนี่ยแล้วเราลองเอาราคามาดูเนี่ยอย่างปีก่อนๆที่เขาทำเนี่ยเราไม่ได้ช่วยเขาเลยเพราะอะไรครับเพราะว่าราคาขายเขากับต้นทุนนี่เป็นไงครับ สูสีสูงกันนิดหน่อยก็ยังเหลือพูดง่ายทำงานยังเหลือติดก้นกระเป๋านิดหน่อยแต่ว่าปีนี้เอามาเทียบดูปรากฏว่าราคาขายมันต่ำกว่า ต้นทุนก็แปลว่าปลูกแล้วขาดทุนน่ะแล้วจะเป็นไงครับมันไม่งอกที่นี่แน่นอนมันไม่ช่วยก็ไม่ได้ถูกไหมครับเป็นคนหมู่มากแล้วก็เขาไม่ได้เอาเงินไปเก็บอ่ะพวกนี้เขาเอาเงินมาใช้กระตุ้นเศรษฐกิจได้ด้วย ผมก็คิดว่าอันนี้เป็นการตัดสินใจที่เราจำเป็นต้องทำเพราะเห็นชอบกันหมดนะครับ ทั้งคนขาย
สมาคม
คนคนปลูกสมาคมมาเลยยืนเห็นด้วยนะครับส่วนผมเองมองในภาพใหญ่ผมก็คิดว่าอันนี้นะน่าจะเป็นเพราะเราต้องรักษากับคนส่วนใหญ่ไว้ด้วย
ชาวนาเลย
ยินดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ล่าสุดค่ะในส่วนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงพาณิชย์นะคะ ต่างก็เห็นชอบในการเคาะจ่ายเงิน หรือว่าเคาะจ่ายเงินเคาะโอนเงินชดเชยในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนา ในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีนาปังไร่ละ หนึ่งพัน บาท สูงสุดไม่เกิน สิบ ไร่ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังเลยนะคะ แปดจุดห้า แสนครัวเรือนในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปี สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือนนั่นเองค่ะซึ่งล่าสุดนะคะในส่วนของคุณพิชัยชุนหวิชระค่ะ รองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็แจ้งชัดถึงประเด็น การอนุมัติในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาผ่าน สอง มาตรการที่จะให้สิทธิ์ในการช่วยเหลือเป็นเงินโอนตรงเข้าบัญชีให้หนึ่งก็คือโครงการสนับสนุนเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปรังนะคะปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นปีแรกที่รัฐบาลนะคะให้สิทธิ์ในการช่วยเหลือทำให้พี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปรังทั่วประเทศที่มีการลงทะเบียนไว้แล้วก็สิ้นสุดไปเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่ที่ประมาณ แปดแสนห้าหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง ครัวเรือนค่ะ แล้วก็พื้นที่ในการเพาะปลูกประมาณ สิบเอ็ดจุดแปดห้า ล้านไร่นะคะ โดยมีการจ่ายเงินนะคะ แล้วก็ประมาณการจากข้อมูลการขึ้นทะเบียนเกษตรกรในครั้งนี้นะคะ ใช้งบประมาณสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อยแปดสิบเจ็ดจุดสองสี่ ล้านบาท ซึ่งทางกรมการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้มีการจัดทำข้อเสนอแนวความคิดเหตุผลจำเป็นนำเสนอเข้าที่ประชุมร่วมพิจารณาอย่างรอบคอบ แล้วก็ใช้งบประมาณอย่างเกิดประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะ ซึ่งก็เป็นการยืนยันจากคุณอรรถกรศิริลัทธยากร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยล่าสุดว่าอนุมัติแล้วนะคะ แปดจุดห้า แสนครัวเรือนที่ขึ้นทะเบียนไว้เกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังจะได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือค่ะ ยินดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังส่วนการเคาะวันเวลาในการจ่ายเงิน หลังจากนี้นำเข้าที่ประชุมครม.ส่งต่อการประชุมบอร์ดธกส.และจ่ายเงินตามทะเบียนเกษตรกรที่ขึ้นไว้จากกรมส่งเสริมการเกษตร วันเวลาในการจ่ายเงินเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปัง คาดว่าเดือนกันยายนนี้จะได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือโอนตรงเข้าบัญชีนะคะ และอย่าลืมตรวจสอบเช็คสิทธิ์ผ่าน เอช ที ที พี สแลช สแลช ชงโค ดอท อินบีซี ดอท คอม บัญชีธนาคารหรือว่าแอปพลิเคชันของทางธนาคารธกส.ยินดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาด้วยจริงๆนะคะ สิ้นสุดการรอคอยแล้วค่ะนอกจากนี้เมื่อวานที่ผ่านมามีการทบทวนปรับเปลี่ยนนะคะ ในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปี ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ โครงการสนับสนุนในการช่วยเหลือเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปี มีการอนุมัติเห็นชอบไฟเขียวออกมา จากอนุกรรมการชุดเล็กด้านการผลิตของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยกเลิกไร่ละ หนึ่งพัน บาทมาเป็นไร่ละ หนึ่งพันสองร้อย บาท ซึ่งเมื่อวันที่ผ่านมาก็นำเข้าที่ประชุมนบขด้วยเช่นกัน แต่ในส่วนของคณะกรรมการแล้วก็เจ้าหน้าที่รวมไปถึงในส่วนของประธานนะคะ ก็เห็นชอบว่าจะต้องกลับมาปรับเปลี่ยนจ่ายเป็นไร่ละ หนึ่งพัน บาทเพื่อถัวเฉลี่ยให้ได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือทุกคนไร่ละ หนึ่งพัน บาทสำหรับเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีก็สรุปออกมาแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือนก็จะได้รับนะคะไม่เกิน สิบ ไร่สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทต่อครัวเรือน ใช้งบประมาณอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบห้าจุดสามหก ล้านบาท ตามที่มตินบขเห็นชอบอนุมัติ หลังจากนี้ค่ะโครงการนี้นะคะก็มอบหมายให้ทางกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะคะ แล้วก็ในส่วนของกรมการข้าวนะคะ รวมไปถึงในส่วนของธนาคารธกสค่ะ เตรียมรายละเอียดเสนอเข้าที่ประชุมครม.ในลำดับต่อไป เพื่อเห็นชอบอนุมัติในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปี เกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีอย่าลืมปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรขึ้นทะเบียนเกษตรกรให้เป็นปัจจุบันนะคะ เพื่อเตรียมความพร้อมในการรับเงิน ส่วนใครที่อยากรู้ว่าเอาละค่านาปีจะจ่ายเมื่อไหร่จ่ายวันไหนจ่ายอย่างไร อันเนี้ยรอเข้าที่ประชุมครม.บอร์ดในส่วนของธกสเห็นชอบก็จะมีการจ่ายเงินคาดว่าจะเริ่มจ่ายเงินประมาณเดือนตุลาคมเป็นต้นไปตามปีงบประมาณหรือว่าทุกๆปีที่เคยจ่ายเงินสำหรับเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีนั่นเองค่ะคุณผู้ชมส่วนอีกหนึ่งมาตรการที่มีการอนุมัตินะคะก็คือในส่วนของโครงการประกันภัยนะคะประกันภัยข้าวนาปี ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปจัดทำรายละเอียดแล้วก็ประกอบเอกสารต่างๆเสนอเข้าที่ประชุมครม.ในลำดับต่อไป
แต่ว่าขอเวฟปีนี้เนี่ยเราจะจ่ายให้ นะครับก็เหมือนกัน นะฮะซึ่งคุยเกษตรแล้วล่ะเกษตรเขาทีแรกเขาคิดว่าขอพันพันสองได้ไหมในสุดคุยไปคุยมานั่นก็ไม่ว่าอะไรนะครับพันหนึ่งก็ได้ นั้นแบบวันนี้ก็เลยตกลงเหมือนกันหมดนะครับก็เลยได้พันหนึ่งเหมือนกันเงินทั้งหมดที่ใช้ทั้งสองอันก็รวมกันแล้วสี่หมื่นล้าน นะครับเพราะฉะนั้นเงินสี่หมื่นล้านเนี่ยลองดูสิครับตกไปถึงมือเกษตรไปไหนครับ เขาก็ไปไปใช้จ่ายครับไปคืนหนี้ไปใช้จ่ายไปซื้อของอันนี้ก็เหมือนกับ อันหนึ่งอ่ะสี่หมื่นล้านน่าจะมีความหมาย นะครับ
ท่านแยกให้ดูหน่อย
นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากยินดีด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ